เห็นหน้าด้วยเหรอ
เห็นแล้วครับ
โอเค พร้อมนะ
พร้อมแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
ก็ ขอความสุขความสวัสดี จงมีแด่ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ในค่ำคืนนี้ ก็ไม่ได้ทำรายการ 2-3 คืนโยมภารกิจก็กิจนิมนต์ตอนเย็น ไปงานบำเพ็ญบุญกุศลบ้าง วันนี้ก็มาพบกัน1 ทุ่มถึง ทุ่มครึ่งในเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้าน เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรไทย เพื่อให้เกิดประโยชน์และความเข้าใจใช้อย่างถูกต้อง ในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพรโยมทุกท่านโยมเกรียงไกรคุณยายติ๊บ PIS อ่านไม่ออกทำโรงคุณจรพันธ์นิพนธ์สมศรีเอก ตั้มธนเอกทำดีเพื่อแผ่นดินครับนั่งโยมนั่งได้เลยเอกพิตฐานนางสาวทองเกลียวนิธิทำดีเพื่อแผ่นดินคุณชายหมอ BUN อ่านไม่ออกอนันต์เกษริกแล้วก็ชวลิตวงโสม
บุญ
IWS ชื่นใจวงมณีค่ะ
อิสระ
หายไป 2-3 คืนนุสรา สายฝนโยมลีโยมเรียนเสร็จหรือยังโยมลี พรุ่งนี้มา อาจารย์ด้วยโยมโจ๊กโยม PIS อ่านไม่ออกขอบคุณมากที่อ่านไม่ออก นะ คืนนี้เรามาว่าด้วยไมยราบ ไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างปัญหาในการตำเท้า แต่เราเกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์ในการ ดูแลสุขภาพไมยราบนี่ถือว่าเป็นวัชพืชชนิดหนึ่ง มีสองชนิดก็คือไมยราบบ้านกับไมยราบป่าภาษาใต้ก็เรียกว่ายางงับยางงับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการนำมาใช้ เมื่อคืนก่อนก็ได้บอกไปถึงเกี่ยวกับการใช้ไมยราบรักษาเบาหวาน ไมยราบสามารถ รักษาไต กัดใสแก้ปวดเมื่อยได้และก็บำรุงร่างกายได้คืนนี้ต่อจาก เมื่อคืนสองคืนที่ผ่านมา วันนี้ก็อย่าลืมชม รายการไดอารี่ช่อง 5 เมื่อตอน 15:10 น.ก็ได้ออกอากาศไปแล้ว เราท่านทั้งหลายก็ได้ ชมไปทั่วประเทศและก็170ทั่วโลกประเทศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษคืนนี้ หนึ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองหรือว่าประสาทที่ไม่ใช่ประสาทพระราชวังนะ ประสาทในที่นี้ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับสมองเช่นนอนไม่หลับเครียดมีปัญหาโยมสมจิตเจริญพรสถาพรอนันต์ พิสิทธิ์
มีเสียงครับ
แล้วก็ กินข้าวยังพิสิทธิ์นสพทบุญชรัตน์เจริญพรสายันยันเจริญพร เอาเดี๋ยวค่อยเจริญพรนะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทหรือว่าสมอง หากว่ารอบบ้านรอบรั้วครัวเรามีไมยราบแล้วเราจะทำยังไงเพื่อจะเอามาดูแลสุขภาพอันนี้คือเป็นปัญหา เป็นปัญหาคือถ้าเราเข้าใจใช้ เราจะใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดแต่ถ้าเราไม่เข้าใจใช้ เราก็ใช้ไม่ถูกเจริญพรโยมนภัสสรโยมกัลยาปีประตูใต้ แล้วก็ SUR อ่านไม่ออกแฟนตัวยง
สุริยัน
สุริยันจันทราจ้า หนึ่ง วิธีการใช้ก็คือเอารากของไมยราบนะจ๊ะย้ำว่าเอาแต่ราก ถอนไมยราบมาสดๆหนึ่งกะถอนมาแล้วก็ตัดรากล้างให้สะอาดให้ได้สองกำมือ นะสองกำมือ โยมบุปผาโยมสุชาติปราณี เอารากไมยราบสดๆสองกำมือล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือด ประมาณ25 นาทีก็เดือดแล้วกรองแต่น้ำไว้รับประทานหลังอาหารเช้า1แก้วกาแฟหลังอาหารเย็น1แก้วกาแฟ สรรพคุณ บำรุงสมองช่วยในอาการเครียดนอนไม่หลับ แล้วก็ทำให้ สมองดี นะจ๊ะโยมเข้าใจนะว่า ย้ำว่าเอารากของไมยราบสดๆถ้าถามว่าถ้าไม่มีไมยราบสดๆเอาแห้งได้ไหมแห้งก็ได้โยมแต่ว่าสองกำมือ ต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือดประมาณ20 นาทีก็เดือดแล้วแล้วกรองแต่น้ำไว้ รับประทาน เช้าเย็นสัก1 อาทิตย์หยุด2 วัน รับประทานจนกว่าสมองและก็บำรุงสมองจนกว่าอาการปกตินะจ๊ะโยมนี่คือการใช้ไมยราบในการบำรุง สมองไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ เด็กก็ใช้ช้อนยาเด็กผู้ใหญ่กำนันอบตสวหรือใครก็ตามใช้ตามปริมาณแก้วกาแฟ นะจ๊ะโยม ต่อไป ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวด นอนไม่หลับอาจารย์นอนไม่หลับก็คือชุดนี้ใช้เหมือนกับบำรุงสมองก็คือหนึ่ง ช่วยบำรุงสมองช่วยบำรุงอาการรักษาการปวดศีรษะนอนไม่หลับทำให้ประสาทดีนะจ๊ะ ก็ใช้รากหญ้าคาสดขออภัยหญ้านับสองกำมือต้มน้ำ1 ลิตรเหมือนเมื่อกี้นะจ๊ะโยม ต่อไป ใครที่มีอาการเรื่องตา ตาเป็นแฟนของยายแต่ยิ่งกว่ายายเพราะว่าตาเป็นหัวหน้าครอบครัว ขออภัยโยมสำลักน้ำหมาก นะ เดี๋ยวค่อยประชาสัมพันธ์ ใครที่มีปัญหาเรื่องตาตาต้อตาถั่วหรือว่าตาขาวเราไม่รักษาตาลอกข้าศอกเราก็รักษาไม่ได้ ภาษาใต้นะจ๊ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับตาต้อตาฝ้าฟาง ตื่นเช้าขึ้นมาเป็นฝ้าหมอกมีน้ำตาไหลผิดปกติยกเว้นคนที่ตาบอดห้ามต้มกิน นะ ให้ใช้ รากของไมยราบเอารากของไมยราบ ขุดมาตามข้างบ้านเรา สำลักน้ำหมากโยมเอ้ย <coughs> ที่โยมเห็นหนังสือกองๆนี่หนังสือยาทั้งหมดเลยโยม ขออภัยโยมนะ บอกแล้วว่าอย่าเคี้ยวหมากตอนเวลาทำรายการเห็นไหม ติดคอและมรณภาพแล้วทีหลังได้จัดรายการเนี่ย <coughs> เอารากของไมยราบมาสดๆ4 กำมือ นะเอารากไมยราบสดๆมา4 กำมือ แล้วต้มน้ำ 1,500 ซีซีจำไม่ดีถ้าไม่มีรากสดก็รากแห้งต้มน้ำ 1,500 ซีซีต้ม20 นาที กรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นครั้งละ1 แก้วกาแฟ สรรพคุณช่วยบรรเทาช่วยดูแลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องตา น้ำที่เหลือให้อุ่นกิน1 อาทิตย์กิน2 วัน ควรงดเว้นคนที่มีปัญหาเรื่องตางดเว้นข้าวเหนียวปลาเค็มและผักดอง3 อย่างสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องตา จะช่วยให้ตาสว่างและก็ปกติดีขึ้นแต่ขอต้อง ใช้เวลานะโยมนะ ต้องใช้เวลาทางนี้ถึงไม่ใช่ว่ากินปุ๊บปั๊บแล้วหายปั๊บปุ๊บจ้ะ มันต้องใช้เวลา เหมือนกับการหุงข้าว เหมือนกับการปลูกต้นไม้ปลูกผักต้องใช้เวลากว่าจะ โยมอีทโยมปฐมชนได้นกเขากี่ตัวแล้วโยมนิกรโยม PON เจริญพรโบลอยไข่หวานเจริญพรธนวัน โยมเตชินสุริสุได้นัฐาลี สำอางลาอุบล นายดุลการเสื้อชิดเจริญพรกฤษไหมทอง จำเรียงแล้วก็อ่านไม่ออก MANK
มณีขอน
ฮะ
มณีขอน
มณีผล
อืม
KRN จำรัดอำนาจโยมถ้าสงสารพระโยมพิมพ์ภาษาไทยมาด้วยนะ พระน่าสงสารโยมอ่านไม่ออก นะ น่าสงสารมากอะภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอะ <laughs> นะ อย่าแกล้งกันพิมพ์ภาษาไทยมาด้วยโยมจางสิ้นโยมกระต่ายชิวชิว โยมจางจ้วเจิ้นโอ้ชื่นมานัทพยัคฆ์เจริญพรพี่สะพ้ายแล้วก็เป็ด ต่อไปนะคะ ใครที่มีปัญหา หลอดลมอักเสบ ไอ ใครที่มีปัญหาไอหลอดลมอักเสบแล้วก็มีเสลดที่ลำคอ ใครที่มีปัญหาหลอดลมอักเสบไอ มีเสมหะที่ลำคอ วิธีการใช้ ให้นำ รากของ ไมยราบสดๆ2 กำมือ หั่นหั่นแล้วก็พาไปปั่นกับน้ำ3 แก้วกาแฟ พาไปปั่นกับน้ำ3 แก้วกาแฟปั่นใส่เครื่องปั่นแล้วก็กดแล้วก็ใส่น้ำ3 แก้วกาแฟแล้วก็ปั่น เสร็จเรียบร้อยกรองใส่น้ำกับผ้าขาว กรองให้สะอาดนะโยมเมื่อกรองเสร็จเรียบร้อยตั้งไฟอุ่นๆประมาณตั้ง5 นาทีนะ ตั้งไฟอุ่นๆตั้ง5 นาทีแล้วก็ยกลงมา ค่อยๆจิบตามความเหมาะสมครั้งละ1 ช้อนโต๊ะ3 ชั่วโมง1 ช้อนโต๊ะ3 ชั่วโมง1 ช้อนโต๊ะ จะช่วยบรรเทาอาการ ไอ ขับเสมหะหลอดลมอักเสบได้ใช้สัก15 วันหยุดสัก2 วัน15 วันหยุด2 วันประมาณถึงอาทิตย์ก็ดีขึ้นเยอะแล้วโยม หมายเหตุกรุณาใช้ให้ถูกต้องตามโรคที่เราเป็นตามที่อาตมาได้บอกกล่าวแก่ญาติโยมเพราะฉะนั้น ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตำรับหลวงปู่วัดคีรีวงศ์ เป็นการเสริมเติมองค์ความรู้ของโยมและเป็นการเผยแพร่เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรไทยในครัวเรือนรอบรั้วครัวบ้าน เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดโยมน้อยเจริญพร แล้วก็กระต่าย งงหัวบ้านหมุนค่ะกระต่ายชิวๆโอ้บ้านหมุนหมุนไม่ทันธกสยึดหรือยังไงโยม เข้าใจนะจ๊ะว่าการทำนี้เป็นการสืบสานภูมิปัญญา และเป็นหน้าที่ของโยมที่จะต้องรักษามรดกอันล้ำค่าของประเทศชาติไว้ สู่ลูกหลานไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้ใดผู้หนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของทุกคน เพราะว่ายา มันอยู่คู่กับเมืองไทยเราไม่มีอะไรที่ไม่เข้ายายกเว้นเราไม่รู้จักใช้ยา นะโอเค ต่อไปนะจ๊ะกันยาต่อไป ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ลำไส้อักเสบ อาหาร ทางเดินอาหารลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารอักเสบลำไส้อักเสบ วิธีการใช้ โยมก็เอา ไมยราบล้างถอนมาล้างสะอาดแล้วก็สับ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  ให้ได้4 กำมือเอามืออย่างนี้หยิบปุ๊บขึ้นมาใส่หม้อปั๊บหยิบปุ๊บใส่หม้อปั๊บหยิบปุ๊บใส่หม้อปั๊บ4 กำมือ เติมน้ำ 1,500 ซีซีต้ม ประมาณ20นาทีหลังจากนั้นเราก็จะได้ความเข้มข้นของสมุนไพรที่ชื่อว่าไมยราบ ให้ โยมกินก่อนอาหารเช้า1แก้วกาแฟก่อนอาหารเย็น1แก้วกาแฟ น้ำที่เหลือให้อุ่นไว้ ช่วยบรรเทาอาการกระเพาะอาหารอักเสบลำไส้อักเสบลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่กระเพาะด้วย ประมาณสัก1อาทิตย์อาการก็จะดีขึ้น เมื่อทำครบ1เดือนควรหยุดสัก7วันแล้วทำกินใหม่จนกว่าหายปกตินะจ๊ะโยม โยมวันนี้โยมนิตยาโยมกัตตาโยม อะไรมีเพื่อนเป็นมะเร็งตับระยะที่4จ้าเจริญพรทานินเจริญพรอ่านไม่ออกเจริญพรดาวนิตยาเจริญพร
ลานี
CH เจริญพร RANWE ก็เจริญพรนะอ่านไม่ออกก็เจริญพรภาษาอังกฤษและภาษาไทยหมดทุกคนเลยโยม ต่อไปนะจ๊ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ จะเป็นปัสสาวะอักเสบปัสสาวะกระปิดกระปอย จะมีปัญหาเรื่องนิ่วก็ดี นิ่วในถุงน้ำดีนิ่วในท่อไตท่อปัสสาวะก็ดีคือรวมทั้งหมดเลย ใครที่มีปัญหาเรื่องทางเดินปัสสาวะอักเสบหรือมีปัญหาเรื่องปัสสาวะ วิธีการใช้ฟังให้ดีนะโยมนะ ตั้งใจฟังด้วย จะได้ไม่ผิด ให้ถอนนี่ไมยราบนี่เนี่ยสดๆถอนมาเวลาถอนระมัดระวังด้วยมันมีหนาม ถอนแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็สับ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  เมื่อสับเสร็จเรียบร้อย วิธีการใช้มีสองกรณี ถ้าในกรณีที่ไม่เรื้อรัง ถ้าไม่เรื้อรังก็ใช้สี่กำมือสด ถ้าในกรณีที่เรื้อรัง ใช้ แปดกำมือสด ถ้าไม่เรื้อรังสี่กำมือสดถ้าเรื้อรังใช้แปดกำมือสดเอาไม่เรื้อรังสี่กำมือสดก่อน เมื่อได้มาสี่กำมือสดทั้งรากทั้งใบทั้งหนามเสร็จเรียบร้อยแล้วต้มน้ำ1 ลิตรต้มประมาณ15 นาทีถึง20เมื่อเดือดแล้วก็กรองแต่น้ำไว้หมายเหตุให้รับประทานก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นน้ำที่เหลือก็ต้มให้อุ่น จะช่วยบรรเทา แก้ทางเดินปัสสาวะ ท่อปัสสาวะอักเสบแก้นิ่ว นี่คือที่ไม่ใช่ เป็นท่อปัสสาวะเรื้อรัง ถ้าเรื้อรังก็เปลี่ยนนิดเดียวจาก4กำมือสดเป็น8กำมือสดน้ำ2 ลิตร ถ้าเรื้อรังก็8กำมือสดน้ำ2 ลิตรต้มประมาณ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็กรองออกจากน้ำไว้รับประทานก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นน้ำที่เหลือให้อุ่น จะช่วยบรรเทาอาการทางเดินปัสสาวะที่เป็นปัญหาเรื้อรังให้โยม จากโยมฝันใจโยมจำปาดะแล้วก็อมรรัตน์แล้วก็ดาวเรืองดาวโรยเจริญพรจ้ะดาวเรืองฉวนเฉินโอ้ จำเนียน อาหารไม่ยอออกอะไรนี้
ไม่ใช่
อาหารไม่ยอออกคืออะไรโยมจำเนียนสราวุธทิตินัน ทรงธรรมเจริญพรได้ไปแล้วนะคะเกล็ดกี่เกล็ดตัวนี้เพราะฉะนั้น
5 7
5 เกล็ดแล้วนะจ๊ะเรา รู้วิธีการใช้ไมยราบเนี่ยเราสามารถทำยาได้ถึง46ขนาด แค่ไมยราบต้นเดียวนะโยม ถ้าเรารู้วิธีการใช้สัดส่วนปริมาณการต้มการกินข้อดีข้อเสีย แล้วจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดในการดำเนินชีวิตและการช่วยดูแลสุขภาพให้แก่ตนเองและคนในครอบครัวและแก่ชุมชนเพราะนั้นเป็นหน้าที่เป็นภาระของเรา ที่เกิดในเมืองไทยทุกคน ถ้ารู้จักไมยราบ มันไม่ได้เกิดมาเพื่อเกี่ยวและตำเท้าตำมือแต่มีคุณประโยชน์มากเหลือหลาย สามารถกำจัดโรคร้ายที่อยู่ภายในร่างกายเราได้เพราะมันเป็นธรรมชาติเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ครั้งละเท่าไหร่ล่ะอาจารย์เรื่องอะไรล่ะถ้าปกติ4กำมือถ้าเรื้อรังปัสสาวะเรื้อรังมีปัญหาท่อปัสสาวะนิ่วเรื้อรังก็8กำมือน้ำ2 ลิตรนะ จำได้เพราะว่าเป็นขอบใจมากที่จำได้ นี่ที่โยมเห็นน่ะนี่คือหนังสือยาทั้งหมดโยมดูเนี่ย หนังสือยาในพระไตรปิฎกว่าด้วยคัมภีร์ยาทั้งหมดโยม มีเกล็ดยาเกี่ยวกับการทำยาในทางพระพุทธศาสนา ต้องอ่านให้ได้วันละ8ใบ7 ถึง 8ใบ1 ปีจบพอดีโยมดูนี่คือ องค์ความรู้ที่อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาเอามาเผยแผ่ และก็แจกจ่ายความคิดวิธีการปฏิบัติให้แก่ชาวบ้านให้แก่เราท่านทั้งหลายได้รับทราบเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้เป็นวันที่24ใช่ไหม เรื่องที่1ก็คือ การเปิดจอง ร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินก็คือ แล้วก็รับยาจินดาวาสนามณีก็คือโยมอายุ50ก็รับไป50เม็ด พร้อมกับ ชีวพูดกัญญสิทธิ์หรือว่าพระประหลอด1 องค์องค์เล็กๆเท่าปลายก้อยนิ้วก้อยนั่นแหละลงชื่อจองไว้ก่อน เวลา3 เดือนเพราะว่าจะต้องประกอบยาอีก 3-4 เดือน ส่วนเรื่องที่2ก็คือการพิมพ์หนังสือเกล็ดยาก็พิมพ์ไปแล้วเล่มที่1ก็จบไปแล้วเล่มที่2ก็พิมพ์ไปแล้วเล่มที่3ยังไม่ได้พิมพ์เพราะว่าตอนนี้มัน50กว่าตอนเหลืออีก40กว่าตอนก็จะพิมพ์เล่มที่3พุทธวิธีบำบัดโรคเล่ม1เล่ม2เล่ม3เราก็จะพิมพ์ไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเกล็ดยาที่หลวงปู่ได้สอนอบรมสั่งสอนอาตมาไว้ และจะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและญาติโยมเพราะฉะนั้นตอนนี้กี่ทุ่มแล้วกี่ทุ่มแล้ว วันใหม่ทวิตวัฒน์เจริญพรทองปานดวงกมลไกรทองผักกาด
19:16
19 1 ทุ่ม 16 นาที
19:16 นาที 19:16 นาที
19:16 นาทีโอ้
16 นาที
16 นาทีไวมากเลยเหลืออีก16 15 นาทีคุยกันต่อนะจ๊ะโยมยังไม่หมดเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องการดูแลสุขภาพ โปรด ทำความเข้าใจ ว่าคืนนี้เรามีปัญหา สุขภาพในเรื่องใดและอาจารย์พูดถึงการใช้ไมยราบต่อไปใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ตกขาว ผู้หญิงสาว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 น้อยสาวมากสาวอะไรก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องตกขาวหรือพูดภาษา ยาก็เรียกว่ามีฤดูขาว ช่วย บรรเทารักษาเกี่ยวกับสุภาพสตรีที่มีอาการเป็นชีสเป็นตกขาววิธีการใช้ นะวิธีการใช้ คือให้ถอนไมยราบนี่แหละสดๆมาตั้งต้น ถ้าหากว่าไม่มีสดๆแล้วจะทำยังไงล่ะ ก็ให้ใช้แห้งโยมถอนมาแล้วก็ล้างสะอาดสับตากแดดให้แห้ง ใช้ทั้งหมด5กำมือ5กำมือของโยม5กำมือของโยม แล้วพาไปต้มน้ำ 1,500 ซีซีหรือว่า1 ลิตรครึ่ง ประมาณ25 นาทีก็เดือดกรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น สรรพคุณช่วย รักษาและช่วยขับฤดูขาวให้หายตามปกติสำหรับท่านผู้หญิงส่วนผู้ชายไม่แนะนำให้กิน และเด็กไม่แนะนำให้กิน เมื่อกินครบ1 เดือน ควรหยุด1 อาทิตย์ ให้รับประทานจนกว่าจะหายปกติควรละเว้นของ หมักดองและน้ำเย็นทุกชนิดสำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีปัญหาเรื่องฤดูขาวนะจ๊ะโยม ต่อไป นี่เกล็ดยาสำหรับสุภาพบุรุษ ที่มีปัญหาเรื่องไส้เลื่อน ไส้เลื่อนนะโยม เวลาไส้เลื่อนนี่จะเจ็บลูกอัณฑะบวมมีไส้เล็กๆมาอยู่ที่ลูกอัณฑะปวดเดินก็ลำบากเราก็มีให้ วิธีการใช้ก็คือใช้ทั้ง5เลยถอนมาสดๆหรือเอาไม้แห้งก็สับล้างกระถางแล้วก็สับตากแดดไว้สดก็ได้ แห้งก็ดี ใช้4กำมือสดหรือ4กำมือแห้งต้มน้ำ1 ลิตร20 นาทีย้ำ20 นาที เมื่อเดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำไว้รับประทานหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นฟังนะว่าแบบไหนรับประทานก่อนอาหาร แบบไหนรับประทานหลังอาหารสำหรับไส้เลื่อนให้รับประทานหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็น1 แก้วกาแฟ น้ำที่เหลือให้อุ่น ควรงดเว้นเครื่องในสัตว์และ กาแฟและบุหรี่ รับประทาน1 เดือนหยุด1 อาทิตย์จะช่วยบรรเทา แก้อาการไส้เลื่อนสำหรับสุภาพบุรุษนะจ๊ะนี่คือการรักษา โดยการเอาไมยราบ มาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้น มีคำถามว่า จำเป็นต้องทราบไหมจำเป็นทราบแล้วไม่ทำไม่ดูแลสุขภาพได้ไหมก็ได้ แต่เก็บไว้ในคราวคับขันหรือรู้ไว้ใช้ว่าใส่บาแบกหามถ้าเรามีความรู้ เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนคือต่อสู้อยากจะให้ชาวบ้านทำความเข้าใจว่าเรามีของดี มีอาวุธมีเกราะป้องกันคือยาสมุนไพรในครัวเรือน ก็ควรใช้ถูกต้องวันนี้ก็ติดไป 3,000 กว่าทั่วประเทศเสียชีวิตไป 17 ถ้าเราต้องการดูแลสุขภาพในยามที่เกิดโรคระบาดวิธีการเบื้องต้น ก็ใช้หอมแดง3หัวทุบให้แบนต้มน้ำ3แก้วกาแฟประมาณสักพักก็เดือดเก็บน้ำยกไว้เป็นน้ำชารับประทานดูแลสุขภาพป้องกัน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ติดโรคร้ายนะจ๊ะโยม ขอเป็นกำลังใจให้แก่ชาวบ้านและประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ที่ประสบหรือที่อยู่ในสภาวะที่กลัวหรือว่าระมัดระวังหรือว่าระแวงอยู่เกี่ยวกับโรคร้าย ก็ ขอให้ปลอดภัยอย่าได้วิตกกังวลทำตามกฎของบ้านเมืองจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดก็แล้วแต่โยมนะเพื่อให้บ้านเมืองของเรากลับมาสู่ตามปกติสุข นะหรือจะใช้กระชาย100 กรัมบวกน้ำ1 ลิตรปั่นและบีบมะนาวใส่1ผล เกลือ1ปลายช้อนชาและก็กรองแต่น้ำไว้ รับประทานตามปกติ1แก้วเป๊ก นี่คือก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคควายขวิดได้นะจ๊ะโยม ต่อไปนะคะ โรคต่อไป ใครที่มีปัญหา เริมขยุ่มตีนหมา งูสวัสดควายลามทุ่ง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเริม งูสวัสด ควายลามทุ่ง วิธีการใช้ ให้เก็บใบสดๆของไมยราบมาโยมเก็บใบสดๆมาให้ได้1กำมือแล้วก็ตำให้ละเอียด นำมาพอกบริเวณที่เป็นเริมงูสวัสดหรือควายลามทุ่ง พอกวันละครึ่งชั่วโมงเช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมง3 วัน อาการดังกล่าวก็จะหายปกติอาการดังกล่าวก็จะหายปกติสำหรับ คนที่มีปัญหาเรื่องเริมกระยุบตีนหมาสายฟ้าฟ้างูสวัสดและควายลามทุ่ง นะเอาใบของไมยราบสดๆย้ำว่าเอาใบไมยราบสดๆเก็บไม้ได้1กำมือแล้วก็ตำให้ละเอียด เมื่อตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยก็นำไปพอกบริเวณที่เป็นเช้าครึ่งชั่วโมงตอนเย็นก็หามาทำมาอีกพอกครึ่งชั่วโมง3 วันโยมที่มีอาการปวดแสบร้อน หรือแผลพุพองเกี่ยวกับเริมงูสวัสสายฟ้าฟาดก็จะแห้งปกติงดเว้น เดี๋ยวก็โทรมานะจ๊ะโยมสิ่งที่ควรงดเว้นก็คือ สิ่งที่ควรงดเว้นก็คือไก่ และก็ของหมักดองนะจ๊ะไม่ควรรับประทานสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเริมงูสวัสไฟลามทุ่งนะจ๊ะโยม ต่อไปเกล็ดต่อไปอีกนะโยมคืนนี้ได้ประโยชน์ สาระเยอะเกี่ยวกับไมยราบใครที่มีปัญหาเรื่องแผลพุพอง แผลพุพองแผลเรื้อรัง แผลพุพองแผลเรื้อรัง ก็ให้ไปหา ใบของไมยราบสดๆนี่นะที่อาตมาถอนมาโยมดูต้นเนี่ยไปหามาเอาใบมาสดๆแล้วก็ อาหารไม่ย่อยเดี๋ยวค่อยตอบนะจ๊ะโยม แล้วก็ตำให้ละเอียด แล้วก็นำมาพอกบริเวณที่เป็นแผลพุพอง หรือแผลเรื้อรัง หรือมีอีกวิธีหนึ่ง ตำให้ละเอียดแล้วบีบเอาแต่น้ำมาใส่แล้วก็ใช้สำลีบางๆแปะไว้แล้วก็บีบน้ำใส่สำลีไว้แปะที่แผลพุพองหรือแผลเรื้อรัง ก็จะบรรเทาอาการ ประมาณสัก7 วัน 14 วันแผลก็จะหายปกตินะโยม ยกเว้นถ้าแผลเบาหวานก็ต้องต้มมาก่อนกินควบคู่ไปด้วยนะจ๊ะโยม โอเค ต่อไป ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝี เป็นฝี ฝีเป็นหนอง นะแผลที่เป็นฝีเป็นฝีก็ที่เป็นหนองก็ดีที่เป็นฝีตามอวัยวะตามแขนตามขาที่มันขึ้นแล้วมันปวดเหมือนกับสิวหัวช้างหัวใหญ่ๆก็เรียกว่าฝี ให้ใช้ ไมยราบล้างให้สะอาดหั่นบางๆแล้วตำให้ละเอียดเลยสดๆนั่นจะโยมเอาสดๆเมื่อตำให้ละเอียดสดๆเสร็จเรียบร้อยก็นำมาพอกบริเวณที่เป็นฝี เช้าครึ่งชั่วโมงพอครบครึ่งชั่วโมงก็เอาออกตอนเย็นทำมาอีกตำให้ละเอียดนำมาพอกที่บริเวณที่เป็นฝีส่วนไหนของร่างกายก็ได้ ครึ่งชั่วโมงทำประมาณ 3-7 วันฝีที่เป็นตามอวัยวะตามแขนตามขาตามข้อพับ ก็จะแห้งยุบตามปกติควรงดเว้นของหมักดองและปลาเค็ม และน้ำเย็น สำหรับคนที่เป็นฝีอาจารย์โยม เห็นไหมว่า อาการ ของ โรคเราบรรเทาด้วยสมุนไพรไทย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือวิธีการใช้ใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ ใช้อย่างไรเกิดโทษนี่แหละสำคัญที่สุด ยามีอยู่ทั่วประเทศแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้ยาสมุนไพรให้ถูก ของกินมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักกิน ของใช้มีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้ ความดีมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักทำความดี สิ่งที่มีประโยชน์มีมากมายแต่ที่หายากคือคนที่จะหยิบเอาสิ่งที่มีประโยชน์ยื่นให้แก่ผู้อื่นนี่แหละโยมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น ก่อนจะจบรายการคืนนี้ก็ได้ฝากหัวข้อธรรมะให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า ความดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ของใช้มีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักใช้ ของกินมีมากแต่ที่หายากคือคนรู้จักกิน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งดีๆที่อาตมาได้ออกมาทำไลฟ์สด ท่านสามารถรับชมเพจวัดคีรีวงศ์ และ YouTube วัดคีรีวงศ์จังหวัดชุมพรเข้าไปดูแล้วช่วยกรุณากดติดตามให้ได้ 1,000 คนจะได้ถ่ายทำทาง YouTube แล้วก็ไปดูที่ Facebook พระมหาขวัญชัย และไปดูที่เพจวัดน้ำตกเป็นวัดคีรีวงศ์ด้วยเราเปิดไว้หลายทางกลัวโดนปิดอีกนะจ๊ะโยม เพราะนั้นในค่ำคืนนี้ ญาติโยมที่ให้เกียรติรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านเสียสละเวลามีคุณค่า นั่ง ทนดูอาตมานั่งฟังอยู่แล้วก็จดไปด้วย ขอบุญกุศลนี้จงเป็นประโยชน์เป็นพลวะปัจจัย ช่วยน้อมนำดูแลครอบครัวของญาติโยมทุกๆคนทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่และสดในขณะนี้ก็ดี เข้ามาย้อนชมก็ดีช่วยไลค์ช่วยแชร์อยู่ก็ดีจงย้อนกลับไปดูแลสุขภาพของท่านให้มีความสุขมีความเจริญช่วยให้ประเทศชาติพ้นทุกขเวทนาโดยการ ให้ห่างไกลจากโรคาพยาธิโรคร้ายที่กำลังระบาดขอให้มันสงบระงับไปอยู่นอกจักรวาลประเทศชาติบ้านเมืองของเรา จะได้กลับมาสู่ภาวะปกติจะได้ไปมาหาสู่จะได้ประกอบสัมมาชีพจะได้พ้น จากโรคร้ายต่างๆขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษา ญาติโยมทุกๆคนทุกท่านให้มีความสุขมีความเจริญพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่งช่วยไลค์ช่วยแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามรับชมรับฟังในค่ำคืนพรุ่งนี้คืนนี้เจริญพรโยม